สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่รักและชื่นชอบนกเขาใหญ่เนาะนะครับ ผมนะครับ แล้วก็ผมบ่าวเกศนะครับ นกเขาใหญ่นะครับ มีนกนะครับ ตัวนี้หนึ่งกุกนะครับ เสียงค่อนข้างใหญ่นะครับ ผมนะครับ เสียงม้าอายุกงนะครับ เยอะแล้วนะครับ ผมอายุกงสามปีนี่นะครับ ยังไม่ได้ฝึกยังไม่ได้เข้าพเนียดแล้วนะครับ ผมนะครับ เป็นนกนะครับ นิ่งมากนะครับ ผมต่อได้นะครับ ต่อได้เป็นนกลูกคอลายนะครับ เขาพเนียดแล้วนะครับ ผมนะครับ เมืองเมืองตีนนะครับ ผมตีนไงนะครับ สันนะครับ ผมนะครับ เป็นนกออกนะครับ หลังแดงๆเอ่อโทนเข่าครัวนะครับ ผมนะครับ ไปปีกม้นนะครับ ทีนะครับ ครับสวยนะครับผม ตัวนี้ตัวนะครับ ตัวนี้ฝึกแล้วนะครับ ผมนะครับ เข้าพเนียดนะครับ มีเฉลยแล้วนะครับ สามตัวนะครับ ผมนะครับ เป็นนกนะครับ คู่ดีคู่หลายนะครับ ผมนะครับ ลงนะครับ ลงคลิปปีกนะครับ ผมนะครับ สเต็ปเพิ่นนะครับ ผมนะครับ เป็นนกหนึ่งกุกคือกันนะครับ ผมเสียงนะครับ ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันครับ กลางขึ้นนะครับ ถ้าเกิดอาจารย์ท่านไหนสนใจนะครับ ตัวนี้เนาะนะครับ ตัวนี้นะครับ ทานะครับ สิบห้าใบแดงนะครับ ผมนะครับ ส่งให้ทั้งกรงนะครับ ไปเลยนะครับเอาผ่าคุ้มมาเลยเนาะนะครับ ส่งให้ทั้งกรงนะครับ ตัวนี้นะครับ มีเฉลยสามตัวนะครับ ผมนะครับ นกนะครับ ถ่ายขนแล้วนะครับ ถ่ายขนแล้วนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับยังไม่ได้ฝึกนะครับผมนะครับ หนึ่งกุกนะครับเสียงกลางไฟใหญ่นะครับ ตัวนี้สิบใบแดงนะครับผมเนาะนะครับ ส่งให้ทั้งกรงเลยนะครับ ถ้าเกิดแบ่งไปก็คือเอาผ่าคุ้มกรงนะครับ ส่งให้เลยนะครับ ผมนะครับ ตัวนี้พาราสิบใบแดงนะครับผมนะครับ นกกระแดงขึ้นกันนะครับ ผมนะครับ เป็นหลัง หลังหนึ่งแดงขึ้นนะครับ ใบปีกสวยนะครับ แข้งขาใหญ่นะนะครับ นิ่งนะครับผมนะ เพราะว่าต่อได้เป็นลูกนกคอลายมานะครับ ผมนะครับ อายุกงอยู่ก็ผมนี่ครับ จะสามปีแล้วนะครับนี่ครับถ่ายขนเรียบร้อยนะครับ ตัวเงานะครับ ตัวตั้มนะครับ ถ้าเกิดนะครับ อาจารย์ท่านไหนสนใจเนาะนะครับ เพื่ออยากหานกไปฝึกนะครับ ไปเล่นเนาะนะครับ เพราะว่าบ้านเขาแล้วนะครับ นกก็ ป้าก็จะเริ่มนะครับ ผมนะครับ ขาดฝนก็เล่นได้เลยนะครับ ผมตัวนี้หนึ่งกุก เสียงกลางไปใหญ่นะครับ สิบใบแดงนะนะครับ ตัวนี้สิบเฉลยแล้วสามตัวนะครับ เป็นนก ลงขยับปีกนะครับ เรียกเรื่อยๆคู่หลายนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สิบห้าใบแดงเนาะนะครับ ถ้าเกิดสนใจเนาะบ่าวเกศนกเขาใหญ่ก็ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ผมสวัสดีครับ